สุกูได้เหรอ หรอช่วยอยู่
โอเค ห่อไปละ เหลือให้แม่นิดนึง <laughs> มาสวัสดีค่ะมา เช้านี้มาทำกับข้าวกัน ผัดพริกหมู ผัดพริกอ่อนนะคะผัดพริกอ่อนหมู อันที่จริงนะลูกสาว เขาจะทำ ตอนนี้นางไปแต่งตัวอยู่ นางไปแต่งตัวเดี๋ยวช่วยนาง นางตื่นสายนะ ลงมาละนักเรียน ไปเอากระทะตะหลิวมา กระทะตะหลิวกระทะตะหลิวเตรียมผัด เมนูทำง่ายๆนะคะกระเทียม ไม่ต้องทุบอะหนีบเอา ปกติก็จะปล่อยนางทำคนเดียวแหละแต่วันนี้แม่ว่างนะถ้าแม่ไม่ว่างถ้าแม่ทอผ้าก็จะไม่ทำ ปล่อยเขาทำของเขาคนเดียวเขาทำเป็น แต่วันนี้ว่าง มาช่วยหน่อยอันเนี้ย นางจะทำไว้ห่อไปกินที่โรงเรียน วัตถุดิบก็มีอยู่แค่นี้นะคะ มีหมู มีหอมจีนมีมะเขือเทศมีกระเทียมมีพริกอ่อนมีแค่นี้ง่ายๆกินง่ายอยู่ง่าย ทีนี้ก็เตรียม วันนี้ลืมใส่ผ้ากันเปื้อน ไม่เป็นไร คือนั้น เตรียมใส่น้ำมัน น้ำมันไม่ต้องเยอะนะใส่นิดเดียวพอละใส่น้ำมันเยอะมันก็อย่างว่าแหละ ใส่น้ำมันเยอะไม่ไหวค่ะใส่แต่พอดีพอดีใส่พอให้มันไม่ติดกระทะก็พอละ ใส่น้ำมันกินน้ำมันเยอะก็ไม่ดีนะอ้วน <laughs> ไขมันมันติดหนึบมาก เอาแบบพอดิบพอดี ผ้ากันเปื้อนก็ไม่มีไม่เป็นไรหรอก ยังไงเดี๋ยวเสื้อมันนี่ชุดนอนใส่ชุดนอนนี่แหละ เน้นจอมาที่ตรงนี้ ไม่ได้จอมาที่พุง <laughs> เอ้ยพุงนำหน้าทำกับข้าวปะนี่วิถี บ้านๆแบบสาวดอย อันดับแรกนะคะเดี๋ยวให้อีนางมาทำหรือเปล่า อีนางก็รอแม่อยู่นี่แหละใส่กระเทียม เดี๋ยวให้นักเรียนมาเตรียมตัวของมันก่อน ใช่แล้วหรอเดี๋ยวรถเดือนมาแล้วรู้สึกว่านางเหมือนจะรู้ตัวว่าสายนะวันนี้นะ ใส่หมูใส่หมู ไปเอาหมูในตู้เย็นนะหมูของยายเอามาผัด เร่งไฟ เร่งไฟให้อันนี้หน่อย ผัดหมูจะได้สุกไวๆ วิผัดหมูก็ประมาณนี้แหละเนาะสาวดอยว่านะ เมนูผัด ผัดนี่มันจะเป็นเมนูที่ง่ายมันไม่ได้ยุ่งยากอะไร บ้านไหนที่ไหนเมืองไหนเขาก็ทำกันเนาะ ไงผัดหมูแต่ของสาวดอยสาวดอยจะชอบผัดหมูให้มันสุกก่อน ไม่อย่างนั้นเราเวลาพริกหรือหอมจีนหรืออย่างอื่นมันลงแล้วมันเอาแค่คลุกคลิกคลุกคลิกก็พอ
เฮ้ย อยู่นี่ไปจับปูเปล่า
ไม่ว่าจะผัดผักหรืออะไรก็ช่างผักจำพวกผักกับมันไม่ต้องสุกก็ได้
เย็นนี้
แต่หมูพวกเนื้อพวกหมูพวกอะไรต้องสุก ถ้าไม่สุกกินไม่ได้นะทั้งคาวทั้งอันนี้เลยแหละไม่ไหว ของสาวดอยสาวดอยชอบสุกๆก็จะมี เครื่องปรุงก็ตามใจเนาะอันนี้ก็ใส่ซอสฝาเขียวให้นางหน่อย ใส่เยอะไม่ได้เมนูนี้มันน้อยมันทำน้อยเดี๋ยวเค็ม ยังมีเครื่องปรุงอีกหลายตัว
ที่จะไปซื้อใส่ตลาด
ก็ผัดหมูต่อผัดหมูไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุก
อะไรจะได้เลย
ต้องผัดหมูอย่างเดียว
ที่เหลือไม่ใช่ปูแดง แล้วนะ
เดี๋ยวก็สุก อันนี้มันซอยหมูหนามันซอยเป็นชิ้นหนาๆมันไม่ทำบางๆ ถ้านางทำบางๆมันก็จะสุกไวกว่านี้ คั่วหมูตอนนี้แค่หมูกับกระเทียมสองอย่างก่อนแล้วก็ใส่ซอส ปรุงรสไปนิดนึง
คุณอะไรกูหรือ
ให้หมูมันสุกมั่นใจว่าต้องมั่นใจว่าหมูสุก ถ้าไม่สุกมันก็โอ้โหมันก็ไม่น่ากินนะเนาะ สุกหรือยังสุกหรือยังหมู น่าจะสุกแล้วเนาะ น่าจะสุกแล้วแหละ หมูสุกแล้วก็ใส่ไปเลยหอมจีน พริก หอมจีนกับพริกใส่เข้าไป แห้งโคลออยู่ เดี๋ยวก่อน มาคลุกๆพอให้มันเข้ากัน ทีนี้ก็ใส่น้ำมันหอยค่ะก็กะเอาคือเก่า อ่ะไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม อ้าวรสดี รสดีก็กะเอากะเอาทุกอย่างมาคือการกะเอาแต่นี่ปกติลูกสาวมันชอบใส่น้ำตาลแต่สาวดอยไม่ชอบใส่สาวดอยไม่ชอบกินน้ำตาล ไม่ใช่เพราะว่าไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวพาตัวพริกก่อน เดี๋ยวสงสัยน่าจะต้องใส่น้ำนิดนึง โอเค ถ้าไม่ใส่น้ำแล้วมันแห้งเกิน นอกจากมันจะแห้งแล้วกลัวมันเค็มด้วย เมนูนี้มันต้องใส่น้ำเนาะ อ้าว จะใส่ใบกะเพราด้วยไหมคะ ถ้าใส่ใบกะเพราก็ไปเด็ดเอา ถ้าไม่ใส่ก็แล้วไป <laughs> เมนูปรุงได้ไม่จำกัดนะ กินผัดพริกแต่ว่าจะใส่ใบกะเพราด้วย ถ้าใส่ใบกะเพราก็กลายเป็นผัดพริกกะเพราไปเลย ใส่สมุนไพรใส่ได้ไม่จำกัด มา เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ นี่ และแล้วเราก็ได้แล้วนะคะ ผัดพริกอ่อนหมู นี่ ก็ประมาณนี้ นี่เสร็จเรียบร้อย เมนูบ้านๆค่ะ มา เดี๋ยวเราเตรียม นักเรียนจะเตรียมห่อค่ะ แม่คงไม่ได้กินหรอกนิดเดียวแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวให้นางห่อไปกิน ไม่เป็นไร โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม